โยโลสวัสดีครับพบกับรายการเช้านี้ครับที่จะมาทำการรีวิว mod นะฮะ ผมจะมารีวิว mod อะไร ผมจะรีวิว mod Pokemon นะฮะ ตามกระแส Pokemon Go นั่นเอง ช่วงนี้เล่น Pokemon นะฮะ บ่อยมากนะฮะ โอเค ก็ไม่เล่นไปนั้นก็มาเล่นก็มารีวิว mod Pokemon นะครับ กันใน Minecraft PE ของเวอร์ชัน 0.5 นะฮะ โอเค จะมาลองเล่นกันดูนะ ผมจะเป็น survival แล้วกันนะฮะ โอเค เพื่อไม่ให้ไอเทมมันโดนไอ้นี่นะฮะโดนเบียดนะฮะ แล้วก็ทำการสร้างโลกกันเลย เมื่อคุณทำการสร้างโลกนะฮะ มันก็จะมีหน้าหนึ่งขึ้นมา ผมก็จะถามก็ขึ้นว่าความว่า ยินดีต้อนรับสู่โลกของ Pokemon กรุณาเลือก Pokemon ตัวแรกเลย เลือกให้ระวังเลือกอย่างระวังด้วยล่ะเลือกอย่าง รอบคอบด้วยล่ะคือ Pokemon ตัวแรกนั่นเองนะครับผม ก็จะมี Pokemon 3 ตัวให้เลือกคือชาแมนเดอร์ชาแมนเดอร์เป็น Pokemon ไฟนะครับ บาบูซอบาบูซอ Pokemon พืชนะฮะ ส่วนสควอเทิล เป็น Pokemon น้ำนะฮะ โอเค ผมจะเลือก ชาแมนเดอร์แล้วกัน ผมชอบชาแมนเดอร์นะฮะ โอเค ผมปรับมุมมอง โอเค นะฮะ เราก็จะเกิดมาบนโลกแบบนี้นะฮะ ก็จะมี ไอเทมของเราแล้วก็กดตรงนี้ก็จะมี Pokemon เราออกมาผมนี้ฮะ นะฮะ ออกเข้าออกเนี่ยผมโอเค มีปิกาจูตรงนั้นนะฮะ นี่ปิกาจูสวัสดี โอเค เราจะพูดถึงไอเทมชิ้นแรกกันก่อน ไอเทมชิ้นแรกที่เราถืออยู่นี้นะฮะ โอเค ลืมพูดแป๊บนึงนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวซีนี้ไม่เกี่ยว โอเคตอนเราเกิดมาเราจะมีไอเทม6ชิ้นนะฮะ ด้วยกันนะฮะ ไอเทมชิ้นแรกนะฮะ นั่นก็คือโปเกเด็กนะฮะ โปเกเด็กทำอะไรได้ครับผม ก็สามารถที่จะ ทำการสแกนข้อมูล Pokemon ได้ด้วยการตบหน้านะครับผม ตบหน้า Pokemon นะครับ นะฮะผมนี่นะฮะ พีจู ไม่ใช่ปิกาจูเป็นพีจูนะฮะ ร่างแรกของปิกาจู พีจู Pokemon ที่ชอบเล่นกับผู้คน ด้วยหางว่าบอแตกลูกโอเคช่างมันนะฮะ ข้อความมันขึ้นหายไปก่อนนะฮะ เราจะรออีกตัวนึงก็คือ เจ้า คอยคิงนั่นเองนะฮะ หรือเมจิคาร์ฟนะฮะ วันนี้เมจิคาร์ฟขอเก็บข้อมูลหน่อยกัน เมจิคาร์ฟ Pokemon ที่ ห่วยที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทั้งห่วยทั้งอ่อนแอทั้งน่าสงสาร แต่ ก็เจ้า Pokemon ตัวนี้ถ้าแปลงร่างมันจะเก่งมากๆนะฮะ มันจะแปลงร่างเป็นเกียวดอสุดแข็งแกร่งนั่นเอง โอเค นี่พูดไอเทมหนึ่งชิ้นที่2กันบ้าง ไอเทมชิ้นที่2คืออะไร Healer Healer คือไอเทมที่ใช้ heal Pokemon นั่นเองนะครับ เมื่อ Pokemon คุณทำบาดเจ็บจากการต่อสู้นะฮะคุณเอามารักษาได้นะฮะ โดยเมื่อคุณวางปุ๊บ นี่นะ Healer จะหน้าตาแบบนี้นะฮะ จริงๆไม่ใช่แบบนี้ ที่มันจะมี A ข้างหลังยื่นมาผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะฮะงงเหมือนกันนะฮะ ให้มันอยู่แบบนี้แหละดีแล้วโอเคต่อมาผมอย่างที่3ก็คือ PC BC ทำอะไรผมเจ้านี่นะฮะ เมื่อคุณจับ Pokemon ได้สักพักนะฮะ Pokemon มันจับได้สูงสุดปาร์ตี้เราจะมีสูงสุด Pokemon ได้6ตัวนะฮะเจ้า PC นี่นะฮะก็คือหลังจากที่เราจับ Pokemon มากกว่า6ตัวนะผม Pokemon จะเข้ามาสู่ PC นะฮะรวมทั้งสามารถที่จะฝากของในนี้ได้นะฮะแต่ว่าอัน mod นี้ใช้ไม่ได้นะฮะทั้ง2อย่างเลยนะฮะโอเค นะฮะต่อมาผมเจ้า3อย่างที่เหลือนะผมคืออะไรนะฮะ โดยนี้ก็คือโปเกบอลนะฮะเอาไว้จับ Pokemon นั่นเองนะครับผมใครเล่น Pokemon Go จะรู้นะฮะต่อมา Great Ball นะผม เป็นบอลที่คุณภาพดีกว่าโปเกบอลนะครับผมในมือ Pokemon Go เช่นกันนะสำหรับเลเวลสูงๆนะฮะ ต่อมา Ultra Ball นะฮะก็เป็นบอลที่คุณภาพดีกว่า Great Ball อีกนะครับผมโอเค นะฮะ จริงๆถ้ากดตรงนี้นะฮะมันจะมีเป็นแถบตรงนี้ขึ้นมานะฮะ เนี่ยเพราะผมไม่สามารถจับตรงนี้ได้เพราะมันจะมีแถบขึ้นมาแต่ผมมองไม่เห็นนะฮะไม่รู้เป็นอะไรนะฮะโอเคน่าเสียดายจริงๆนะฮะแล้วก็ ที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือเวลาผมจะ battle นะผมไม่สามารถ battle กับเจ้า Pokemon พวกนี้ได้นะฮะไว้จับเจ้าพวกนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่า เวลาผมไปจับปุ๊บค้างเลยนะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผมโอเค ก็ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่แค่นี้ยังไม่หมดเลย ลืมเลยเราจะมีเจ้านี่นะผมเจ้านี่มีต้นไม้ต้นนี้งอกมาด้วยนะฮะในโลกของเรานะครับต้นนี้คือต้นอะไรนะฮะเจ้านี่คือต้นเอพิคอนนะผมนี่นะฮะ ให้คุณทำการตีมันนะฮะนี่คุณจะได้รับเอพิคอนมาถามว่าเอพิคอนทำอะไรได้เอาไว้ทำโปเกบอลนั่นเองส่วนวิธีการ craft ผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะมันซับซ้อนมากนะฮะโอเค ก็เอพิคอนมีหลายสีเหมือนกันนะฮะ ก็จะได้จากต้นไม้ต้นนี้แหละฮะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปก่อนเพียงเท่านี้ครับหากใครชอบกดไลค์ชอบมากกด Subscribe นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้